ไม่มี
โอ้ย ไม่ถังแน่น
มันเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้ายนี้
จริง
เทียร่า
หักทอง
เฮ้ยลูกค้า มีแค่นี้แหละ เฮ้ย
ขายก่อนหมดก่อน ขายก่อนหมดก่อน
แล้วก็มองเขาขายเหรอ
อืมแล้วก็นั่งดู ไม่เป็นไรเรามีเยอะเราก็โทรบอกเขาเอง ว่าเรามีเยอะ
พอไหมนะ
ใช่ไหม ปีที่แล้วเราขายชุดมากี่ร้อยลูก
โอ้ ถามอะไรเลย
กี่ร้อยลูก วันละเท่าไหร่วันละห้าสิบได้ไหม วันละห้าสิบลูกได้ไหม ได้อยู่ไหม
เกิน
ไม่ถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกินก็ไม่เป็นไร ถ้าวันละห้าสิบที่มันแบบ
นะ ถ้าวันละห้าสิบเราน่าจะขายได้ประมาณห้าวัน
ห้าวันหมดเนี่ยก็พูดอยู่ ก็ใช่ไงก็ลูกค้ามันขายคนละสิบคนละสิบ
ก็ไม่มีของขายแล้วไงปีนี้ของมีน้อย
เออที่ไหนขายลูกค้าอะเออ
เดี๋ยวไปดำน้ำดูปะการังก่อนนะงั้นอะ
อืมใช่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  โทรสั่งที่โรงแรมนะ
เหรอ
อืม
เดี๋ยวจองตั๋วเครื่องบินเลย
บอกไปว่าเราไม่มีของขาย
พี่ ป้ายนี้เทียร่าค่ะเทียร่าค่ะเป็นงานปักนะคะคุณไม่ใช่พูดผิดพูดผิดพี่ งานทอ หุย เขาตามหากันนะป้ายคอเนี้ยฉันเห็น
มันปักผลึกเป็นโอ้ยน่ารักพี่เจใส่มาใส่เลย
หน้าเหมือนใครอ่ะคุ้นๆหน้าเหมือนพี่มุกเหรอ
ให้มึงพูดดิ
ฉันบอกหน้าเหมือนมุกเลย
ก็เลยถามพี่
เราแขวนให้ได้
ทำเออ
อ่ะอ๋อไม่ใช่ยังแขวนไม่ได้
พี่ไปพูด เราสั่งแต่ก็
หุย
เดี๋ยวนะพี่
หูว่าแล้วทำไมสีสดรู้ไหมแบรนด์
อืม
พี่ เอช เอ็ม เห็นไหมอ่ะ
ที่ถามถามกันหนักมานะ มาแล้วนะเปิดให้แล้วนะ อืม
อะไร
ขอกันมาก็จัดให้แหละ
เปิดให้เลยจ้า สดว่ะสีสดมาก
ปีนี้ของน้อย
มีติดเด็กป่ะหรือไม่ติด
เห็นตัว
โอ้โห พี่ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ พี่ มันเกินอ่ะมันเกินมันเกินเบอร์
แม่
ปีใหม่นี้เราจะแต่งเป็นธีมอะไรดี
ปีใหม่
ธีมกินเลี้ยงปีใหม่ไง
แฮร์วี
อุ้ยไม่เอา ธีมคริสต์มาสปะล่ะ
โอ้ยร้อน ปีใหม่มันร้อน
<laughs> ก็เดี๋ยวพาไปนั่งกินในห้องแอร์
ปีใหม่มันร้อนแล้วกัน
พาไปนั่งกินในห้องแอร์ จะได้ไม่ร้อน มีใครเมาเรือปะวะ ฮะไม่มี
ไม่ไม่ไม่อะไรบอกไม่มีแล้วอะไร
ใช่เหรอ
ไอ้ยังกินยาเมารถอยู่
ไอ้ก็ยังมาได้
อ๋อรถกับเรือไม่เหมือนกัน
เออเออเลยไม่
ถ้าตอนนั้นที่จำได้เมากันหลายคนอยู่นะ
หรอโอ้โหจะพาไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาสักหน่อย บุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ต้องเหมาเลยเหมาลำ
เออ
ระดับเราก็ต้องเหมาลำสิเธอเอาแบบมีดนตรีด้วยเนาะเออแบบแค่นี้อะแต่เหมาทั้งลำอะไรอย่างเงี้ย
ส่วน ส่วนตัวเนอะ ต้องไปนั่งแบบ ฝรั่งเยอะๆนะฉัน
เหมาจะมีฝรั่งได้ไงอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่หมายถึงว่า
เหมาไงคือเราต้องเหมาเท่านั้นระดับเราอะ เราไม่ ไม่คนเยอะๆเพราะว่าเราจะต้องการความเป็น private ลูกค้าบอกละครเรื่องอะไรพี่เปิดไฟหมดเลยมืด อันนี้น้องชื่ออะไรเนี่ยพี่
น้องอะไรนะ
น้องถัง
อัปปาก้า
อัลลาปาก้า
เออ
เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ไม่ใช่เหรอ
อะไรวะขึ้นได้ทุกตัวเลยว่ะเธอ มีเด็กไหม
ยังไม่เจอหรอก
ยังไม่เจอ
ยังไม่เชื่อ
ไม่ปนระดีของเราแสดงว่าเราไม่ปนเด็ก ใช่ กักน่ารักมากอ่ะ
อ่ะยืนเลยเธอ
กักน่ารักมาก
ยืนยัง
ยืนยังหมายความว่าไง
ไม่ใช่
ผมนั่งอยู่
ยืนหรือยัง <laughs> ยืนหรือยังยืนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยมัน
ยืนยัง
ขามัน เต็มแล้ว
ขนาดวางขามันเริ่มหนักไงบอกว่ายืนหรือยัง
ยืนยังยืนยัง
เออ
ยืนยืนเลยไม่ไหว
คืออะไร
อะไร
เห็นยัง
อืม
อันไหน อันนี้ได้มา เสร็จแล้วก็ส่งเข้าไปในนี้
อืม
แป๊บนึงนะ
มาเลยสักอย่าง โอ้จะเก็บกลับบ้านปะล่ะ
พ่อขายไหมอะ
ใช่
เฮ้ย
สี่พันเก้า คุณพี่ รุ่นนี้ สี่พันเก้า เขาเป็นเกรด A นะ สวยเลยอ่ะ ไม่ปน ยังไม่ไม่เจออะไรปนเลยเนาะ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูทุกตัวดีกว่าเอางี้ง่ายๆ
เออ จริง
แม่แม่พี่พี่ป้าป้า
เฮ้ย ป้าไม่เอาพี่ๆดีกว่า พี่ๆแม่ๆ
<laughs> นะนะอ่าอ่าเอายืนเอานั้นไป
<laughs> เอาเธอได้เซ็ตยัง
ได้นานแล้วเนี่ย
ได้สามตัวท้วนเนี่ยนะ หูหนักมากอ่ะ
ก็คือพูดอยู่เนี่ย
เธอก็ใช้นี่ไงปากใช้เนี่ย
อันไหนตัวแรก นี่ปักตัวแรกเหรอ
ไอ้ตัวนั้นแหละตัวแรกนั่นแหละ เดี๋ยวจะเอานี้อันนี้ก็มองไม่เห็น
อันนี้ดีกว่าไป
โทรศัพท์แพท
ไม่เห็น โทรศัพท์
เทียร่าจ้ะเทียร่า เอาไป สี่พันเก้า ให้ดูได้ทุกตัว ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะป้ายนี้
เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย ได้ยังเต็มเต็มยัง
เอาตัวไหนตัวแรกอะ
อันนี้แหละน่ารักดูดิคอปากเออคอแบบน่ารักมาก
อันนี้ตัวสุดท้าย หนักมาก
ก็ถึงบอกไงบอกไปแล้ว
น่าจะแค่ทีละร้อยตัว
อืม พี่จ๋า มาแล้วนะ พี่จ๋า น้องมาแล้วค่ะ ไหมพรมคริสต์มาสสวยๆ มาแล้วค่ะคุณพี่ นี่สวยจริงๆ ป้ายมงกุฎเขียวของเรานั่นเองนะจ๊ะ โอ้โหพี่ปักปกน่ารักสุด มีใครให้มากกว่านี้ไหม เอาไป สิบ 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 เต็ม สิบ ค่ะ โอ้โห งานเกรด A สวยๆ ฉ่ำๆ สดๆ มาดูที่หน้าโกดังได้นะคุณพี่ โอ้โห ดูงานค่ะพี่จ๋า โอ้โห งานถักงานทอคือมีให้ลุ้นทุกกระสอบคุณพี่ โอ้โห น่ารักอีกแล้ว เห็นไหม บางตัวเป็นงานทอนะคะ บางตัวเป็นงานถัก คุณพี่ไปเปิดคัดแยกกันอีกทีนะคะ ดูตัวนี้ค่ะ เป็นไอ้นี่เลยพี่ เทียร่าสวยมากๆ แล้วเป็นงาน
อ่า
ปัก งานถักเนี่ยหมดเลยคุณพี่ สวยมาก สี่พันเก้าร้อย ค่ะพี่เกรด A
มีแบบ
สี่พันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อย รีวิวไม่มีค่าส่งนะ รีวิวส่งฟรีนะ ได้ทุกตัวที่โชว์ เดี๋ยวโชว์ให้ดูทุกตัว โชว์ให้ดูแบบไม่เขินไม่อายนะคะ
ไม่ชอบตัวนี้ตัว โชว์เข็มขัดไอ้เข็มกัดเลยดิ
ไหนเข็มกัด
เข็มกัดน่ารักมากดูดิ
อ๋อ เธอเรา Made in ยู เอส เอ จ้ะ Made in ยู เอส เอ จ้ะพี่จ๋าตัวนี้อย่างสวยเลยครับ พี่แล้วคืออันเนี้ย อันนี้คือเข็มกัด ขอได้ป้านเนี้ยแถมให้แค่เหอะ อ๋อได้เหรอลูกค้าบอกได้เหรอ <laughs> อืมมาในนี่ได้นะเธอ
เอ๊ะ
น่ารักมากอ่ะ <laughs>
ไม่ได้ เออเป็นคลุมแบบซิปสวยมาก
จ้าให้หมดนะไม่ไหวนะเจ๊เพราะเขายังอ่อนเลยเมื่อกี้
<coughs> อือหือ
จะช่วยประคอง
เออ กระสอบเสื้อยืดการ์ตูนไม่มีหูหนักจริงเธอ เธอเอาแบ่งมาเถอะ
เออเดี๋ยวยื่นไปให้เออ
เออ มันหนักมาก อื้อหือ พี่จ๋า ตรงไอ เนี่ย
คลุมซิปหน้า
เออ เซตนี้จะเป็นแบบคลุมซิปหน้าค่ะ สวยมากลูกค้าเวลาใครเปิดคริสต์มาสนะ อย่าลืมคัดแยกหัวผ้า แยกลายสวยๆ น่ารักน่ารัก เอาไปทำกำไรกันก่อนนะ อย่าลืมไปตัดขุยด้วยนะ แล้วก็เอาไปซัก เอาไปอบ ไปตีฟู ให้ผ้ามันฟูๆ สวยๆ ด้วยนะทุกคน อืม อุ้ยดูดิ สีเขียวแบบเขียวโอลีฟนะคะ เป็นซิปหน้าน่ารักสุด มีทั้งซิปทั้งสวมรวมกันเป็นงานคละไซส์เลยจ้ะคุณพี่ สีสดจริงๆ เป็นงานเกรด เอ เลยนะคะ โอ้สวยอะ
นี่ลูกค้าขอมาเลยเปิดให้นะจริงๆจะยังไม่เปิดหรอก
เพราะของมีน้อยมากเลยปีนี้ เห็นไหม น่ารักจริง
ไหวไหมล่ะ
พี่แม่ไม่ต้องอันนั้นมานี่เลย
อะไรอีกอะ
ติดกระดุม นี่ โคคาโคล่าน่ารักมากๆ อันนี้ทำกำไรได้หลักร้อยเลยนะคะคุณพี่ แม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายที่ต้องการใช้ของเยอะๆ คุณพี่ทักมาได้เลยนะคะ กระสอบเดียวก็ได้ราคาส่งแล้ว แต่ถ้าใครซื้อเยอะๆ ก็มีส่วนลดราคาพิเศษให้อีกนะ กระสอบเท่าไหร่น่ารักมาก สี่พันเก้าร้อย ถ้ารับได้ทุกตัวเลยนะที่โชว์ แล้วส่งให้ฟรีค่ะ ไม่มีค่าขนส่งนะ แต่พี่ต้องเพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวนะ คุณพี่เพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวสีสดจริงงานใหม่ งานสะอาดเลยค่ะ
ถือก่อน ตรงนี้ตรงนี้ก็สวย ต้นคริสต์มาส
อืม เห็นไหม อันนี้เขาจะเป็นแบบต้นคริสต์มาสน่ารักมากๆ พี่ให้ดูใกล้ๆได้เลยเห็นไหม งานปักอย่างเงี้ยเราเป็นต้นคริสต์มาสคือน่ารักมากๆเลยค่ะคุณพี่ อุ้ยน่ารักอีกแล้ว หนึ่งกระสอบจะมีทั้งซิปทั้งสวมเลยนะ อุ้ยพี่น้องน่ารักมาก เวลาเปิดคริสต์มาสแล้วแบบใจฟูอ่ะพี่ เพราะว่างานมันสวยดูดิ งานมันสวยงานมันสีสด โอ้โห แล้วตัวนี้คือแบรนด์ เอช เอ็ม ค่ะ หนึ่งลูกมีกี่ตัว เดี๋ยวแค่นับให้นะคะ
น่ารักมากงานถักงานทองงาน
อือหือ อือหือ ให้ดูใกล้ๆเลย ไม่ต้องอาย ให้ดูรีวิวได้ทุกตัวทั้งกระสอบแบบไม่ต้องเขินไม่ต้องอายพี่น่ารักมากๆเลยอ่ะเป็นงานปักงานถักงานทอถ้าเจองานพวกนี้คุณพี่ไปคัดแยกทำกำไรกันอีกทีนะรุ่นนี้จะเป็นงาน ยู เอส สี่สิบห้ากิโลไซส์ไม่เล็กจิ๋วนะพี่ไซส์แบบกำลังขายเลยค่ะ ดู สวยมาก ก้อนละ สี่พันเก้าร้อย ใครรับรีวิวได้ทุกตัวแล้วส่งให้ฟรีนะ กระสอบเดียวก็ราคาส่งแล้วจ้ะ ได้รับสินค้าแล้วนะคะส่งถึงไวมากๆขอบคุณค่ะคุณพี่เสื้อวอร์มแบรนด์ล้วนไม่มีมีแต่เสื้อวอร์มธรรมดานะคะ
กักจากกัก
โอ้ เธอตะโกนไปเลยเร็วๆ โอ้โหน่าจะไม่ได้ เนี่ยเสียงอย่างเงี้ย ให้ดูไปก่อนปะล่ะรอเขาออกไปให้ดูตัวธรรมดาไปก่อน ให้ดูโชว์ตัวธรรมดา
ไม่มีในตาพี่ป๊อกเหมือนพี่เจน
อุ้ยน่ารักมาก ใครสั่งหรือใครจะรับรับได้เลยนะคุณพี่นะพี่เจนเอาตรงนั้นให้หน่อย ตรงนี้ตรงเนี้ยที่พี่เจน ไอ้ตัวนั้นใส่ไม้แขวนเลยสวย
ไม่ใส่น่ารัก
มาคุณพี่ ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจด้วยนะทุกคน เห็นไหม สวยมากลุงซานต้า คุณลุงซานต้าค่ะ อันนี้คืออะไรอันนี้คือปัก พี่จ๋าอันนี้เป็นงานปัก ปักไอ้นี่ตัวนี้เรียกว่าอะไรนะเนี่ยเธอ snowman เหรอ
ใส่เป็นคาร์ดิแกนน่ะเออสวยนะ
น่ารักเนาะ
เออดูดิ
อุ้ยสวยจังเลยของของหมายถึงของ
ใส่ไม่ใส่
โกดังอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสองจ้า พระไซส์เลยคุณพี่อุ้ยน่ารักอ่ะ ยีไลท์ก่อนนะ น่ารักจุง
ดู พี่เจน หนูจะได้ ที่ไม่เอาออกให้หน่อยจะขึ้นไปโชว์ละ อ๋อไว้โชว์เซตเหรอ
ใช่รอน้องไปไง รอลูกไปก่อนแล้วก็ โชว์ไม่งั้นนะเสียงดังอุ้ยน่ารัก อันนี้เอา อันนี้เซตไหนเนี่ยเธอ สามตัวเนี่ยเหรอ
มีอีกยังไม่ยังไม่จบ
อันนี้วางนี่ก่อน
กักไว้ก่อน
ไปไม่ได้หรอก ดูเสียงดิ
อ่ะพี่มาดูมานี่ก่อน
เอามา เดี๋ยวแสงหมด ใช่ เดี๋ยวแสงหมด จำนวนตัวเดี๋ยวแค่นับให้ น่าจะประมาณ แปดสิบถึงร้อยนะคุณพี่นะ เอาลูกไปแล้ว เอาไปไปไปเดี๋ยวโชว์ก่อน
ได้ร้อย
ฮะ
มาถึงเรานับได้อยู่ประมาณร้อย
เออ ประมาณร้อยเดี๋ยวนับให้อีกทีคุณพี่ เอามา คือชอบมาก งานกั๊กคือแบบน่ารักมากๆ คุณพี่จ๋า น่ารักจริงนะ ในกระสอบก็จะอาจจะแบบติดพวกงานกั๊กมาบ้างนะคะ คุณพี่ใครให้ดูใกล้ๆได้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นงานเกรด A สีสดเลยค่ะคุณพี่ กล้าให้ดูได้ทุกตัว ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเลยรีวิวนะคะ ลูกเดียวก็ราคาส่งแล้ว คุณพี่จ๋า ใครซื้อเยอะๆ สั่งมาได้เลย รีบสั่งเลยนะ ซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนค่ะคุณพี่นี่ อุ๊ย สวย
มามามา
แม่ยังไม่ได้โชว์เลย
อยู่นี่ อยู่นี่เธอ เจนจับยกให้หน่อย
บอกว่ายังไม่ได้โชว์เลยเขาเก็บเพิ่มอะไร
ยังอยู่นี่
ฝั่งนี้
ไม่สมัยถึงที่เขาถามฉัน
อ๋อ เขาถามเธอเหรอ
ฉันบอกว่ายังยังแต่เขาก็ ปื๊ดเลย
ยีไลท์นะพี่
น่ารัก
น่ารักอ่ะคุณพี่เห็นไหม แต่ละตัวเขาก็จะมี detail นะคะ มีเรื่องเล่า มี story ของเขาไปนะ เป็นคลุมด้วย แล้วก็เป็นผ่าหน้าด้วยนะคะ โอ้ดูดิ น่ารักทุกตัวเลยอ่ะ ใครรับรับได้เลยนะคุณพี่นะ น้องกวาง เออต้องจับโชว์ให้ลูกค้าดูทรงก่อน
แสงก็หมด
อืม แสงมันจะหมดไงพี่มันเลยไม่สวยอะวันเนี้ย แต่ของจริงสวยนะ ของจริงสีสดเลยอะทุกคน อุ้ยตัวนี้ป้ายห้อยค่ะ นี่
พี่แม่
อะไรหยิบมาพี่เลย อืมอันนี้น่ารัก มุกแล้วนี้อยู่กับใคร
ไม่ได้ไม่ไม่มีใครใส่มาใส่ให้ฉัน
ไหน
ไปหมดแล้ว
เออไม่เป็นไร
ไอ้จะให้โชว์ดูว่าบางตัวมันอาจจะเป็นประมาณเนี้ย
น่ารักนะ
เออมันมันเออ มันมีลายแบบน่ารักน่ารักแบบนี้
อ่ะโชว์ไป
มันคือมันสามารถขายได้หมดอะ
มันแขวนได้แทบทุกตัวเลย
เออจริง
มันเป็น
กราฟก็น่ารักเนาะ
นี่
เนี่ย
เออก็อยากลองใช้
น่ารักมากเห็นไหมคุณพี่ แขวนได้แทบทุกตัวเลยหูย น้องแกะน้องแพะเนี่ยเขาเรียกอะไร
เจอ
แต่ตัวนี้สไตล์น่ารักมากอะ เห็นไหมพี่
ใช่
สไตล์แบบแฟชั่นน่ารักน่ารักแบบนี้ก็สวยนะเห็นไหม เอาไปคัดไปแยกทำกำไรกันนะจ๊ะตัวไหนสวยมากขายแพงหน่อยตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมาได้เลยนะ ห้าพันห้า
แต่ตัวยังหมด
อ่ายีไลท์เลยยีไลท์
อ่า ประมาณร้อยตัวครับ
สี่สิบห้าโล
เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆจ้า สี่พันเก้า เป็นเกรด A นะรุ่นนี้ทุกคน
ตัวตัว ตัวยังหมด
อืมอืมอืม
น่ารักเนาะ
อันนี้
ร้อยตัวพอดี โอเค
อะไรจะพอดี ขนาดนั้น
ได้ประมาณหนึ่งร้อยตัวคุณพี่ ได้ประมาณหนึ่งร้อยตัวค่ะ เดี๋ยวใครพาไปดูหัวข้างหลังนะ ว่าสวยประมาณไหนนะคะ ใครสนใจไปที่หน้าโปรไฟล์เลยพี่ ให้เขาทักมาก็ได้ เดี๋ยวส่งรีวิวให้ดูพี่เจน
มันพอมันพอโอเค แป๊บนึงนะคะทุกคน
ใจเย็นๆนะคะพี่
ไม่รู้จะเอาตัวไหนขึ้นโชว์มันสวยหมดเลย
สวยทุกตัวอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ทำทรายลำบากเนาะ อ่ะ ดูใกล้ๆก่อน มาท่านผู้ชม สวยทุกตัวจริง
เออ
ลูกค้าปะ
หาดูเอาละกัน
กักไว้ไหนดีอะเธอ
เป็น
สวัสดีค่ะป้า อะไรเจ๊ เอารุ่นไหน
ยืดยาวรีวิวค่ะเมื่อวานค่ะ แขนยาวรีวิวค่ะ
สิบเก้า
โอนมาแล้วปะ
โอนมาแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เดี๋ยวขอที่เขาถ่าย เออเอาลูกค้าลูกค้าไป
ไปคุณพี่ <laughs> เดี๋ยวปิดไปก่อนหนึ่ง เสื้อบอลไม่มีจ้า เสื้อบอลไม่มีนะ เสื้อบอลบ่มีเด้อ คุณพี่มา นี่ ใครสนใจสั่งได้นะ ของเพิ่งลงสดสดใหม่ใหม่ร้อนร้อนป้ายมงกุฎเขียวนั่นเอง ไปที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะแถมมีช่องทางการติดต่อไว้ให้นะ ขอบคุณค่ะ
มาจ้ะ
โอ้โห ถ้ากล้องเนี้ยคือสีแบบของจริงอะเนาะ
อืมสีสด
สีสดมากคุณพี่ของจริงคือสวยจริงนะคะ โอ้โห โอ้โห โคคาโคล่า ป้ายแบรนด์เทียร่าจ้า งานถักงานปักงานทอไปคัดไปแยกไปลุ้นกันอีกทีนะทุกคน ใครสนใจรับรีวิวได้ส่งให้ฟรีนะคะ ได้ทุกตัวที่โชว์เลยนะคะ หรือใครจะเอาลูกใหม่ไปลุ้นเองก็ได้นะคะ ให้ดูใกล้ๆพี่งานสวยจริง อ่ะ ใครสนใจนะคะ แคปหน้าจอมาได้เลยค่ะพี่จ๋า สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคาส่งเกรด เอ สวยๆเลย